เทสโต้ มันฝรั่งแท้ทอดกรอบชนิดแผ่นหยัก โอ้ เปิดยากเหลือเกินนะครับ เราต้องใช้วิธีนี้ อื้อหือ มีมือเดียว โห โห โอ้ย เปิดไม่ออก <laughs> เดี๋ยวเปิดก่อนนะครับ มันเปิดไม่ออก โอ้ย มีมือเดียวถ่ายคนเดียว อื้อหือ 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 เอาซะอย่างเงี้ย ครับ กินเทสโต้กัน อื้อหือ กว่าจะเปิดได้มือเดียว กรอบอร่อย สไตล์มันฝรั่งแท้ทอดกรอบ เทสโต้ โต้ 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 โต้